เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Draw Me นะครับผมนี่เกมวาดรูปตัวละครนะครับเข้ามาก็ให้วาดเราเลยนะครับวาดตัวเองนะครับผมเอาละครับผมจะวาดตัวเองนะครับให้ทุกคนดูนะครับนี่คือวิธีการวาดตัวเองนะครับในแบบของผมนะครับทุกคนมาดูกันเลยว่าผมจะวาดออกมาได้ยังไงได้สวยขนาดไหนนะครับเข้ามาดูกันเลยอันดับแรกเราปรับเส้นครับผมเส้นนี้เป็นเส้นหมี่ขนาดเล็กนะครับอันดับแรกวาดผมก่อนเลยต้องวาดหน้าก่อนปะวะ <laughs> วาดผมนะครับผมนี่เลยผมเส้นผมนะครับก็นี่เป็นเส้นผมนะครับหัวนี่หัวเส้นผมยาวมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมนะครับเป็นสีขาวนะทุกคนเส้นผมนี่ครับแล้วก็นี่เป็นใบหน้าใบหน้าเอายังไง <laughs> ใบหน้านี่มันสวยๆหน่อยไหมหน้าเรียวๆปะมันต้องหน้าเรียวเดี๋ยวนี่อย่างนี้เลย <laughs> หน้าเรียวเรียวเกินไปปะวะเอาใหม่ดิอ๋อเรียวๆนี่ครับสวยๆครับผมเราไม่ต้องเรียวๆนะครับแล้วก็ผมมีผมข้างหลังด้วยโอเคข้างหลังโอเคนะครับแล้วก็ ตัวละครเราจะหลับตานะครับทุกคนเราจะวาดตาที่เป็นตาแบบหลับนะครับนี่เลยนี่คิ้วนี่คิ้วโอเคนี่คือเป็นปากนะครับผมก็มีแลบลิ้นด้วยใช่ไหมโอเคมีแลบลิ้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีจมูกจมูกหน่อยเติมจมูกหน่อยโอเคนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับนี่คือเป็นศิลปะนะครับ <laughs> ศิลปะนะครับ ตัว <laughs> เป็นสีขาวด้วยจะวาดยังไงวะแล้วก็เป็นเสื้อใช่ไหมโอเคครับอ๋อโอเคผมรู้แล้วทุกคนผมจะลบทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเอาใหม่ผมจะวาดอย่างนี้ครับพื้นหลังเราจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับพื้นหลังอันนี้เป็นสีดำเลยจะได้วาดง่ายนะครับนี่อย่างนี้แล้วก็เอาเส้นสีขาวเล็กๆนะครับอย่างนี้เลยนี่คืออะไรวะเส้นสีขาวเล็กๆอย่างนี้นะครับมันจะมีผมลงมาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็มีมวยผมลงมาอย่างนี้มวยผมลงมาอย่างนี้เพิ่มมวยผมลงมาอย่างนี้ <laughs> เหมือนเลยวะโอเคครับมีมวยผมลงมาประมาณนี้จะเป็นอันนี้ผมนะครับนี่อันนี้ก่อนทำนี้ก่อนโอเคก็เป็นเส้นผมลงมาอย่างนี้1 นาทีนะครับเรายังวาดไม่เสร็จเลยโอเคอันนี้ใบหน้าใบหน้าแล้วก็นี่เป็นตาเราที่เป็นหลับตาก็มีปากนี่อย่างนี้ <laughs> แม่งอะไรวะเนี่ยแล้วก็มีตัวใช่ไหมโอเคนี่เป็นแขนนะครับนี่เป็นแขนอย่างนี้กล้ามปูนะครับแล้วก็ <laughs> กล้ามปูเฮ้ย <laughs> มันเหมือนตีนวัวโอเคมีเอวลอยด้วยนิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกง <laughs> โอเคนี่เป็นกางเกงนะครับผมนี่เป็นขาเรานะครับประมาณนี้โอเคนี่เท่เลยอย่างนี้นะครับมีตัวหนังสือด้วยอ๋อแม่งเอ้ยเขียนผิดนะครับนี่เลยครับผมโคตรแจ่มก็มีชมพูที่หน้านิดนึงว่า5ดาวโอเคครับผม5ดาว <laughs> มีนี่กางเกงตัดกางเกงด้วยนิดนึงแล้วก็มีฮาคิด้วยมีฮาคิด้วยครับสีแดงสีส้มด้วยโอ้โหไม่ทันครับผมโอเคเรามาดูผลงานกันครับว่าผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับผมว่าต้องสวยมากๆแน่ๆเลยผมว่าผมได้5ดาวแน่ๆเลยอันดับที่1วาดตัวเองก็ต้องสวยอยู่แล้วเรามาดูกันครับว่าคนอื่นจะวาดเราเป็นยังไงนะครับซึ่งโจทย์นี้จะเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวพื้นผิวเป็นสีขาวนะครับดูว่าเพื่อนเขาจะวาดยังไง โอเคนี่มาดูคน <laughs> นี่มาดูเรานะครับนี่อะไรครับเนี่ยวาดตัวเองครับโอ้โหดูครับ <laughs> ทั้งขำทั้งโกรธงงครับโอ้โหคนนี้ครับคนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งให้2ดาวแล้วกันนะครับแล้วก็กดหัวใจให้เลยนะครับผมแล้วก็กดขำด้วยนะครับคนนี้ไป2ดาวนะครับอ๋อคนนี้นะครับก็ ประมาณหนึ่งก็ให้2ดาวไปแล้วกันนะครับก็คือเขาก็น่าจะได้อยู่โอเค <laughs> สมดูคน <laughs> กูไม่ให้เลยกูไม่ให้เลยกูกดนี่ด้วยนี่เลยนี่วาดอะไร <laughs> กูนึกว่าตะกแตนโอ้โหเอ้ยโอ้ยคนนี้วาดดีนะครับก็คือโอเคได้เลยคนนี้ให้4ดาวเลยนะครับเฮ้ยไม่ดิเราต้องกดหัวใจแล้วก็กดหัวเราะหน่อยครับคนนี้ก็จิ้มลิ้มนะครับ1ดาวแล้วกัน1ดาวแล้วกันครับจิ้มลิ้มก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เรานี่มาดูครับว่าเราจะได้กี่ดาวนะครับเฮ้ยอันดับที่2 <laughs> ใครให้ว่า4ดาวเนี่ยจะบ้าตายเฮ้ยเราได้อันดับที่2ได้ไงครับเฮ้ยจริงปะเนี่ยของแท้โอเคครับเรามาดูคนอื่นนะครับว่าเราจะวาดใครดีมันจะมีใครเอ่ยรายต่อไปครับเรามาดูกันว่าเราจะได้วาดใครนะครับรอเวลาสักนิดหนึ่ง โอเคนะครับผม15วินาทีจัดไปครับเราจะได้วาดใครเรามาดูกัน วาดคนนี้นะครับผมก็น่าจะโอเคทรงผมนะครับเราจัดทรงผมกันเลยนี่เป็นสีส้มนะครับโอเคทรงผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างนี้เลยเฮ้ยไม่ดิทรงผมก็เป็นตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้งลงมานิดหน่อยโอเคผมจะวาดให้ดีเลยนะครับคนนี้สวยๆเลยนะครับนี่ลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ลงมานิดหน่อย นี่เลยครับสวยงามครับคนนี้คืออันนี้ตั้งใจวาดสุดๆครับฝีมือผมนี่ไม่ธรรมดาในการวาดนะครับวันนี้ก็จะมีผมที่เป็นชั้นลงมาอีกนิดหนึ่งโอเค นี่เป็นครับแว่นตาออปตุสนะครับเขามีตาดำด้วยใช่ไหมเราก็จะวาดตาดำให้เขาด้วยนะครับตาดำตรงนี้เลย2ตาไม่ดิไซส์นิดนึงเฮ้ยทำไมมันเล็กอย่างงี้อ๋อนี่มันเป็นสีดำนี่ไซส์ไซส์อย่างนี้เนาะไซส์ประมาณนี้นะครับตานี่แล้วก็วาดเป็นแว่นตานะครับไซส์ลงมาเลยแว่นตาเขาจะเป็นทรงนี้ <laughs> อะไรเนี่ยโอเควงกลมหน่อย นี่ครับสวยงามเอ้ยยังไม่สวยนี่เลยมีขีดตรงกลางครับแล้วก็เป็นสายแว่นตา <laughs> นี่อะไรเนี่ยแล้วปากนะครับแล้วก็มีลิ้นตรงนี้หน่อยหนึ่งหน้าเป็นเจ๊เลยแล้วก็เราจะระบายสีกันก่อนครับจุ่มสีนี้มานะครับแล้วก็ระบายเลยเพิ่มไซส์หน่อยหนึ่งนี่ครับ ดูเหมือนว่าจะเละเทะไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ2นาทีครับยังทัน มีเวลาเยอะแยะครับนี่สวยงามครับอันนี้สวยจริงครับผมว่าผมต้องได้อันดับที่1แน่เลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยนี่โอ้โหได้แล้วอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เป็นใบหน้านะครับของเขานี่โอเค <laughs> นี่สวยๆครับแล้วเสื้อนะครับเสื้อจะเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็วาดตัวลงมาก่อนวาดคอลงมาก่อนก็ใส่สีเขียวอย่างนี้เลยเขียวน่าจะเป็นเขียวเข้มนะครับก็นี่ประมาณนี้วันนี้ผมตั้งใจวาดอยู่นะนี่ครับเขียวเข้มก็มีคอเสื้อหน่อยหนึ่งโอเคแขนลงมามีแขนลงมาครับตัวจะผอมๆเรียวๆนะครับผมนี่ผมว่าผมต้องได้หลายดาวแน่เลยตานี้หลายดาวชัวร์กางเกงสีดำครับนี่ตรงนี้ตรงๆหน่อย <laughs> โอเคสีดำครับผมสีเขียวก่อนดีกว่าครับสีมาก็จัดเลยสีเขียวครับซ้ายโอเคสวยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยโอเคเอาไซส์ลงอีกนิดนึงไม่มีแขนนะครับโอ้โหพลาดไปเลยอันนี้โอเคแค่นี้ก่อนลืมแขนไม่มีไม่ทันโอ้โหวาดไม่ทันนะครับผมแม่คนนี้ผมตั้งใจวาดแต่แขนไม่ทันไม่เป็นไรมาดูกันครับว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ผมว่าน่าจะได้เยอะนะนี้ <laughs> เยอะแน่นอนโอเคนะครับเรามาดูกันครับว่านี่ไง by CNR ครับผมนี่ <laughs> กดกด กดกดทำไมโอ้สวยขนาดนี้กดกดทำไมครับเนี่ยโอ้โหเฮ้ยวันนี้ก็แจ่มเลยครับผมให้ไปเลยครับ4ดาวโอเคเขาวาดสวยนะครับแล้วก็นี่สวยงามอุ้ยคนนี้เขาวาดดีนะครับวาดดีวาดดีเลยโอเค5ดาวก่อน5ดาวให้คะแนนให้คะแนนส่วนเราเมื่อกี้เราลืมให้ดาวตัวเองเฮ้ยใครวะเนี่ย report เลยเนี่ยโกรธเลยครับผมวาดเลยก็ไม่รู้กลมๆ <laughs> วันนี้วาดอะไรก็ไม่รู้เสียเวลา3นาทีชิบหายโอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยโอ้โห0ดาวเลยนี้ไม่ได้สักดาวเลยครับผม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เรามาดูคะแนนกันนะว่าเราจะได้เยอะเท่าไหร่ผมว่าผมต้องอย่างต่ำต้อง5นะ5นะครับเฮ้ยผมไม่ได้เลยเหรอไม่ได้ได้ไงครับเนี่ยโอ้ยได้ดาวเดียวเหรอแย่มาก <laughs> ได้ดาวเดียวได้ยังไงวะเนี่ยสาตั้งใจแม่งได้ดาวเดียวไม่นะโอ้คนนี้รายละเอียดเยอะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมวาดได้อยู่แล้วอันดับแรกนะครับเปลี่ยนสีผมเขานะครับเป็นสีหมวกเขาให้เป็นสีนี้สีไหนวะสีน้ำตาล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 หน่อยโอเคก็วาดเลยอย่างนี้ครับผมแล้วก็โอเคนี่อย่างนี้นี่เห็นไหมสวยเลยนี่ก็เขาจะมีเส้นผมอย่างนี้โอเคแล้วก็เป็นถักเปียใช่ไหมนี่เส้นผมยึกยือครับผมเฮ้ยผมว่าสวยนะอันนี้เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยนี่วาดแบบยึกยือก็ตาก็จะเป็นอย่างนี้นี่อยากยึกยือยึกยือครับนี่ผมว่าก็สวยแล้วนะนี่เห็นไหมอันนี้ก็สวยแล้วไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยนี่โอ้โหสวยแจ่มเลยครับผมมีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เอาใบหน้าที่เป็นสีส้มหน่อยไหมเฮ้ยสีไหนวะใบหน้าสีดำแหละเนาะเทาๆแล้วกันเฮ้ยได้ปะวะสีดำแหละขอบดำนี่ไงสวยนะแล้วก็เสื้อก็จะเป็นสีนี้ ยึกยือครับลายเส้นยึกยือผมว่าผมต้องได้หลายดาวแน่เลยทุกคนเชื่อผมไหมเพราะลายเส้นยึกยือนี่มันไม่มีใครทำละเป็นเอกลักษณ์ครับนี่ไงก็เป็นกระโปรงไปเลยนี่ไง <laughs> รองเท้าด้วยโอเครองเท้ารองเท้ารองเท้าโอเคนี่เป็นขานี่เห็นไหมตัวเตี้ยเลยเห็นไหมเนี่ยนี่แขนครับนี่แขนนี่เห็นไหมโอ้ยสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้เท่เท่ปะวะแล้วก็ระบายสีไปเลยครับเป็นทรงผมแบบยึกยือลายเส้นแบบสวยงามเฉียบขาดไม่มีใครลอกเลียนแบบแน่นอนแล้วก็ สีนี้เราจะคัดลอกมาระบายตรงนี้เลยระบายตรงเสื้อเลยเห็นไหมโอ้เท่นะผมว่านะลายเส้นนี้โอ้สวยครับนี่ไงหมวกก็เท่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรหมวกก็เท่แล้วเรียบร้อยวาดเพิ่มอีกหน่อย ลายเส้นเลยไปเนี่ยฮะนี่เอาสีแดงไม่เดี๋ยวสีดำกระเป๋าคาดใช่ไหมนี่โอ้โหเท่ แค่นี้พอหลายดาวอันนี้หลายดาวเชื่อผม100 ดาวไปเลยนี่อย่างต่ำก็100 ดาวอะแล้วอย่างมากเท่าไหร่วะ1,000 ดาวรู้ครับผมว่าของไอ้นี่ไง CNR ครับผมวาดแบบลายเส้นยึกยือขำนิดหน่อยไงสวยสวยครับก็มีคนชอบเห็นไหมโอ้ไม่รู้กี่ดาวนะโอ้คนนี้สวยมาก5 ดาวไปเลยว่าดีว่าดีคนนี้ว่าดีนักวาดการ์ตูนไปเนี่ยว่าดีขนาดนี้คนนี้ก็ลายเส้นได้อยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับสัก2 ดาวแล้วกันเดี๋ยวมันจะแซงเราเดี๋ยวจะแซงเรา <laughs> โอ้โหคนนี้ก็2 ดาวพอ กดโกรธกดโกรธด้วยคนนี้ดีว่ะคนนี้ดีครับ3 ดาวแล้วกันกดโกรธเลย <laughs> เรามาดูกันครับว่าคะแนนเราจะได้เท่าไหร่โอ้นะครับผมเราเฮ้ยอันดับที่1มาได้ไงครับ10ไลค์มาได้ไงครับคนนั้นสวยกว่านะเฮ้ยผมได้อันดับที่5ครับจบแล้วลายเส้นยึกยือเราแหมทำไม่น่าเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเด็กๆอาจจะไม่ชอบมาดูคนต่อไปว่าเราจะวาดสุดท้ายละตัวสุดท้ายละเราจะวาดอะไรดีมาดูกันโอ้คนนี้ครับเดี๋ยวข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ยเฮ้ยหันหลังเลยไม่เห็นนะทำไมมันหันหลังวะหมุนได้ดิหมุนตัวอ้าวจบแล้วโอ้โหหมุนตัวไม่ได้เลยครับทีนี้คนนี้ทำอะไรผมวาดขาเขาก่อนขาต้องอยู่ตรงนี้นี่ ที่เป็นขาเฮ้ยมันใหญ่ไปอันนี้ไม่เหมือนกันเลยนี่เป็นขาครับนี่เป็นขาเลยสมส่วนสุดๆ นี่ <laughs> ก็เรียกขาใช่ไหมเนี่ยขาแปลกๆนะสุดท้ายก็เป็นจบที่สี่เหลี่ยมไม่เอาแบบเดิมดีกว่าเท่แบบเดิมเท่กว่าก็เขาจะมีกางเกงยีนใช่ไหมครับกางเกงยีนน่าจะเป็นสีนี้ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน นี่เกงยีนก็จะเป็นแบบนี้ใส่เข้าไปเลยนี่เฮ้ยเลยนิดนึงอ้าวหายหมดเลยจบแล้วกางเกงยีนที่แท้ทรูนี่เฮ้ยเท่เท่กางเกงนักเรียนเลยเหมือนกางเกงนักเรียนแล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ขยายเลยนี่วาดทีเดียวจบ <laughs> มีพุง <laughs> วาดพุงด้วย <laughs> นี่ก็ <laughs> ตัวอ้วนแล้วตัวอ้วนครับคนนี้ <laughs> ตัวอ้วนครับแล้วก็มีหัวใช่ไหมหัวกลมๆตรงนี้หัวเล็กกว่านี้นิดนึง โอเคนี่เลยอ๋อคอหน่อยคอหน่อยคอยาวเลยนี่โอเคแล้วก็ไปก๊อปปี้สีนี้นิดหน่อยแล้วก็การระบายเลยไม่ใช่ดิ <laughs> เหมือนอะไรปะเนี่ยแขนหน่อยแขนหน่อยโอเคทำแขนเขาหน่อยครับแขนก็จะเป็น เสื้อตรงนี้ถกจากเสื้อตรงนี้เลยแขนนะครับไปจับพุงก็งง <laughs> แล้วมืออยู่ฝั่งไหนวะนี่แขนก็จะเป็นโผล่มาสักหน่อยนึงตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ดูดเอาสีนี้มานิดหน่อยวาดกบตรงนี้นิดนึงนี่ครับโอเคสวยครับนี่เขามีพุงแล้วก็เป็นแว่นตาสีม่วงใช่ไหมโอเคตรงนี้สีม่วง <laughs> ผมตรงผมเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆหน่อยใช่ไหมโอเคครับนี่ สวยครับ <laughs> ดูจากสภาพแล้วสวยดีครับผมยาวหน่อยครับผมยาวนี่ครับ นี่เลยนี่โอเคนี่ประมาณนี้ครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ผมว่าผมต้องได้หลายดาวแน่เลยอันนี้สีเป๊ะทุกอย่างตรงเป๊ะ แล้ววาดหันหลังทำไมเนี่ยแล้วคนนี้มาหันหลังแล้วคนนี้วาดหันหลังโอ้จะบ้าตาย2ดาวครับแล้วคนนี้อะไรเนี่ยไม่ให้ดาวแล้วโอ้โหดูเขาวาดดีครับไม่ตั้งใจอ่ะมาดู <laughs> ของเรา <laughs> มาดูของเราดีกว่านี่ไงก็เท่เท่เกินเบอร์ครับผม <laughs> ต้องได้หลายดาวแน่เลยต้องให้ดาวตัวเองไหมเนี่ยมันให้ดาวตัวเองได้ไหมเมื่อกี้ผมก็ลืมดูวันนี้สัก3ดาวแล้วกันวันนี้อะไร <laughs> อะไรเนี่ยว่าอะไรจัดเขาจะตั้งใจวาดเลยเนี่ย อ๋อวันนี้อะไรวะเนี่ยฮะหันหลังเฉยเรามาดูครับว่าเราจะได้กี่ดาวมาดูกันว่าจะได้กี่ดาวกัน โอ้เราไม่ได้สักดาวเลยเหรอเฮ้ยยังไม่ได้ที่1เลยเหรอโอ้เราได้6ดาวนะครับ6ดาวก็ถือว่าโอเคแล้วโอเคมาตาสุดท้ายแล้วครับเราจะวาดใครดีเรามาดูกันสุดท้ายของจริงแล้วเรามาดูกันว่าจะได้วาดของใครผมว่าตัวนี้แน่เลยวะใช่ไหมเหมือนกันเด้เลยแต่เขาตัวเล็กกว่านี่อะไรเนี่ยเป็นตัวนี้วะตัวนี้มานานแล้วนะน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับที่วาดง่ายสุดมั้งผมว่าง่ายไงผมว่าแล้วโอเคง่ายวันนี้ easy เลยหัวเขาจะเป็นประมาณนี้สี่เหลี่ยมครับผมนี่ ง่ายนี่ครับง่ายมากนี่ครับแล้วก็เสื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยสี่เหลี่ยม easy แขนก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนอ่อนกว่านี้อ่อนกว่านี้โอเคใช่ป่ะนี่แหละประมาณนี้ปึ๊บยืดออกมาแล้วก็วาดปึ๊บยืดลงไปนี่ครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมขอบหน่อยนึง <laughs> นี่เป็นเสื้อกล้ามเลยนะเนี่ยใช่ไหมโอเคแล้วก็ขาจะเป็นสีเหลืองเข้มเหลืองนี้ปะโอเคขานี้เป็นเหลืองแบบนี้นี่โคตรเท่คนนี้ง่ายครับคนนี้แล้วก็เป็นสีนี้นี่เลยโอเคแล้วก็จะดูดสีนี้มาครับปึ๊บดูดสีนี้มาเสร็จก็จะเป็นนี่อย่างนี้เป็นทำเป็นสี่เหลี่ยมครับนี่เห็นไหมสวยงามสวยนะครับเนี่ยโอเคแต่ขาตรงนี้ไม่ตรงนะครับเราก็จะเติมนิดหน่อยไม่เติมตรงนี้นิดนึง <laughs> ได้เลยอันนี้สวยครับมีแว่นตาด้วยใช่ไหมแล้วก็วาดตาเขาก่อนตาสีดำตาไม่ใหญ่ครับปากแล้วก็เป็นปากใช่ไหมนี่ไงแต่มันไม่ยิ้มนี่ว่ะต้องยิ้มกว้างๆหน่อยนี่ไงโอ้ยเท่มากอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นแว่นตาสีม่วงใช่ไหมล่ะแว่นตาวาดยังไงวะเนี่ยยากอยู่นะโอเค ก็มีสีดำใช่ไหมโอเคแล้วก็เป็นขอบเราวาดขอบเด็กอะดูสีก่อนสีม่วงอ้าวไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยทำไมไม่ตรงเนี่ยเราจะเอาสีดำนะครับประกบเลยตามตัวไม่ทันละเอาอย่างนี้พอ <laughs> รูปสุดท้ายขอเกียนหน่อยโอ้ยคนนี้วาดดีครับสี่เหลี่ยมแบบดีมากคนนี้เป็นตัดแบบเป็นสี่เหลี่ยมครับเรานี่แบบยากเลยโอเค3ดาวครับผมนี่อะไรครับเนี่ยแล้ววันนี้อะไรครับเนี่ยดาวเดียวพอวันนี้หน้าแดงเฉย <laughs> เรามาดูของเราครับนี่อะไรเนี่ย <laughs> ของเราเนี่ยอะไรเนี่ยโคตรฮาโอ้คนนี้อะไรเนี่ยครับไม่พอดาวเดียวพอครับคนนี้ไม่เท่เลยไอ้โหอันนี้คนนี้อะไรเนี่ยไม่ให้สักดาวเลยเนี่ยไม่ได้สักดาวเลยครับหน้าแดงแจ๋เลยคนนี้ก็พอได้ครับดาวเดียวพออุ้ยเราไม่ได้เลยเหรอโอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่ได้กี่ดาว4ดาวโอ้โหอะไรโอ้ยให้แค่นี้เหรอให้แค่นี้อยู่4ดาวเองเหรอออกจะเท่เอาละครับสำหรับเกม Roblox นะครับในวันนี้นะครับเราก็จบไปเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อๆไปนะครับผมว่าเราจะมาเล่นเกมอะไรกันต่อดีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยให้ด้วยนะครับผม